สบายดีพี่น้องสบายดีเบิด ทุกคู่ทุกคนเด้อสบายดีเนาะมื้อนี้
มาเบิ่งเคยเฒ่าเก็บเก็บกอดไฟเนาะ
เคยเฒ่าจีนักเข้มพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงสากเขาเบื่อเพิ่นทุบหนังป๊อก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 มาบ่ทันเนาะมาเห็นแต่อันนี้
มันแล้วแล้ว
เอ้ยอยากเด้
ยากระยำ
ยำได้อยู่บ่นะเฮ้ย
แขวให้แขวมัน
แขวแพสั้นคนนี้
ช่วย ช่วยไม่ได้
แขวดัดแขวแพสั้นกว่านี่ กินนังเข้มก็มาค้ามบ่ได้ เบิ่งลองเคี่ยวเบิ่งกันเด้อ เมื่อนี้เคยเฒ่าเนาะเตรียมกินข้าว เพิ่นสิไปยิงแผ่นเนาะ แผ่นบ้านอันสาวพรเนาะที่อันหนอดมันเบิดสุดก่อนนะสองบ่อนเบ้ย
โอ้หมองขอต่อ หมองขอต่อนะบ่ได้ยิงไว้น็อตหมด
อันแล้ว
มันบ่มีน็อตสั่นยิง
เบิดจักจักอันเบิดน่ะ
ยังหมดยังหมดจากนั้น
หนอด
ไว้ น็อตก็หมดนั่นแหละน็อตยาวนะแต่น็อตสั้นนะต้องการใส่น็อตสั้นหมองขอต่อ ต้องใส่น็อตสั้นเย็บ
เน็ตยังจักโตขอยถามจ้ะ
อุ้ยเขาจะไปนับได้เนาะสิบกว่าแผ่นพวก
อืมอืมอืม
เก้าแผ่นสิบแผ่นนับนี่จักร่อนบัดนี้ บ่ฮู้คือกัน
เจ้ายิงไว้เป็นระยะบ่
อืม
อืมเพิ่นสิไปยิงหนอดสันเนาะเนาะพี่น้องตัวมันเบิด
เอาง่ายๆเลยครับ
เมื่อนี้ ซื้อหนอดมาแหละ ใหญ่บ่อแพง ไปยกบันไดซอยเนาะพี่น้องบันไดนักนัก บันไดเล็ก
แทงมาเด้อ
แพงมากินข้าวแพง
มาปั้นก่อน ตัวไปจะได้กินจิ้มจุ
เอา แจ่วว่ามีแต่เฮย
บ่บ่บ่สอมแจ่วยังเอาเฝ้า
<laughs>
มันจะนัวบ่แห้งเลย
กินนังเค็มกับข้าวเลยพี่น้องบ่มีแจ่ว
มีเวลาตามแจ่วดอกมันสอมันแจ่วเจอ
สวยแล้วเพิ่นว่า
ตื่นแต่เช้าไปไสมาไสก็สวย เฝ้าเฮ็ดเฝ้ามา มาเด้อมาเด้อ กินแบบง่ายๆกินแบบง่ายๆเนาะ ไอ้แจ่วบ่ต้อง นัวอยู่แล้ว
แจ่วแจ่วในตู้น่ะ เบิดบ่เฮ้ยนั่นน่ะ แจ่วตำไว้น่ะ
ฟังดิ
แล้วก็มาเบิ่งการพัฒนาเนาะพี่น้อง ปูกระเบื้องใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ลายเดียวกันกับเพื่อนป่าดำเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อนะไปเลือก กระเบื้องบ่คอยลายเนาะ ก็เลยเอาสีอัน ขาวๆเนี่ย ให้มันสว่าง สีเฮือนกับยังอุดรูดอลาดพี่น้องยังบ่ทันเก็บ สำจอมภู นี่ได้อยู่ห้องพี่น้อง กระดานไฟกับเฮ็ดเตเซอยู่เคยเถ่าบ่ท่านนั่นแป้ง มื้อนี้ก็ อีแม่ใหญ่เนาะพี่น้องหน่วยสิ้นธรรมนะเพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้วเนาะ เสียชีวิตแล้วแต่ สาว แพงก็ยังบ่ทันได้ออกไปเนาะพี่น้องเพราะว่าเคยเฒ่านั้น เพิ่นวางแผนไว้ตั้งแต่แรงว่านนี้ว่าสิไปอัน ยิงแผน แล้วเพิ่นกำลังเตรียมไปบัดสิมาหยุดแล้วก็ เพิ่นก็บ่หยุดเนาะ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดก่อนเพราะว่า ก็สิคือสิไล่มืออยู่เนาะสิเอาวันศพลงป่าก็ได้ สิประมาณวันพฤหัสพู้นแหล้วเนาะเพราะว่าเสียวันอังคาร วันพุธก็บ่ได้เอาลงเนาะเขาถือ วันพุธตกบ้านพฤหัสตกป่าว่ะ เนาะแต่ข้าวอันโบราณเพิ่นพาเว้าแล้วก็พากันถือมา เพิ่นก็ได้เสียแล้วเนาะพี่น้องเสียวังวังเช้านี่แหละเนาะวังประมาณแปดโมงกว่านี่แหละ อีแม่ใหญ่หน่วยศีลธรรมนั่นแหละเนาะ เพิ่นโซ่ท้องไข่ แต่หมอเพิ่นก็บอกว่าเป็นโรคตับโรคไตเนี่ยเนาะพี่น้อง ข้างในมันแบบว่ามันเสียเบิดเนาะ เพิ่นก็โซ่มาหลายเดือนเลย ก็เคยออกเอาของไปมอบให้เพิ่น บางสองอาทิตย์ก่อนเนาะเป็น เคสของเอื้อยผัด ทางอิตาลีเนาะซอยมา ออกไป แต่งวดก่อนก็เคยเอาปลาไปซอย ครอบครัวเพิ่นเนาะเวลาคนมาเผามายังก็ได้อยู่ได้กิน แต่มื้อนี้เพิ่นก็เสียแล้วแต่บ่ได้ออกไปพี่น้อง พังเบิ่งบ่แหละช่วง มื้ออื่นบ่หรือมื้อเอาลงป่าก็ ก็พังติดตามในคลิปเนาะพี่น้องว่า สาว แพงสิออกมื้อใด เอาตอนมันสะดวกสะดวก อันนี้ก็จะเป็นขางเฮือน ขางห่านเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้แม่ของสาวแพงปลูกไว้เนาะ มื้อนี้ยังบ่ได้โฮดเลยแห้งของของ ดอกคูณก็เริ่ม บานเริ่มออกแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า ยังอีกบ่กี่มื้อก็สงกรานต์ ไปขายของก่อนเนาะพี่น้อง ยาคูเพิ่นมาซื้อของ ขายของให้ยาคูแล้วมาเบิ่งเคยเฒ่ากินข้าวอีกบัด
อิ่มเลยน้องนะ กินทามาแพงมากเถอะอิ่มก่อน
เอาเฮ้ยมันแข็งแล้วข้อยยำบ่ได้
อืม น้ำเย็นลมแห้ง อะไรคำ
เอ้ยใส่สูทสีน้ำเงินอีก
อืม
ใส่สูทสีฟ้าเนี่ยใส่ซะหมวกคือบ่เอาตัวฟ้ามาใส่
นะฮะ หมอสีฟ้า มันมีหมอนมก หาอยู่บ่เห็น <coughs> ป้าสิไปตกอยู่ไส หมวกก็ได้ อืม น้องเล่นสามสี่ตอน
นางเข้ม เอ็น จี น้องบอส น้องบอส
เห็นนะบัดเนาะ
อยู่กับไอ้แพงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> หูขนาด
นี่ก็สิไป บ้านสาวพรทิพย์พี่น้อง อืม
ไปเก็บงาน
ไปเก็บงานให้แล้วเนาะ เก็บงานสังกะสี เสียบ
ยังใส่ชุดนอนอยู่
อ่ะเสียบ
ผุนบันไดเคยเถาก่อน โพดโพสี่เมตรบ่เฮ้ย
ใจดีใจหายดี
นักเถอะได้นี่ เอาไผสะย่อขึ้นซอยเจ้าเฮ้ย ย่อผู้เดียว <laughs> ย่อขึ้นรถมันย่อได้ย่อผู้เดียว ตัวมันนักนะเด้ ตัวอัน ดันขึ้น ดันขึ้นไปเทิงเนาะพี่น้องมันหนัก เคยเถาเห็ดยังเนาะอันนี้พี่น้อง อันตัดต้นนั้นแผ่บารมีลงมา เพิ่นคิดว่ามันสิติดบ่หรือแนวใด เอามาปลูกต่อพี่น้อง เพิ่นตัดปลายมันลงเนาะเพราะว่ามันเริ่มสูง มันไปถือสายไฟก็เลยตัดลง เอามากะเพิ่นว่ามันสิป่งหากจักสิป่งหรือบ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาว แพงซื้อ ซื้อเอามาปลูกอะมันก็มีหากแหล้วเนาะบ่เคยตอน อันนี้เพิ่นก็จักปลูกอีหยังดอกเพิ่นเอามานำลุงทา เพิ่นเอามาปลูกไว้เนาะ มีแต่งัวกินพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหัวบ่ทันหัวบ่ทันแล้วเนาะ ปาลีอยู่เฮือนอยู่บ่เห็นแต่เปิดหน้าต่าง มาฮอนนี้สาว แพงก็สิขอจบคลิปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสบายดี